อยู่ปะคะ
สวัสดีครับพี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ
00081 นับครั้งที่
FC บอดโจแล้วก็ FC ลาน้อยอุ๋งอิ๋งครับ
หนึ่ง
ช่วงสุดท้ายแล้วครับ
หนึ่งก่อนหนึ่งก่อน
ลงนี่กับอีหลาจะได้ครับ เดินทางไปต่อที่ยโส
00081 นับครั้งที่ 2ตกเลขนี่
แม่เพิ่นนับสามนัดเลย
และ0081นับครั้งที่ 3ขออนุญาตจับใหม่ เครื่องใช้ไฟฟ้า1รางวัล ไม่ต้องวิ่งมาแล้วเด้อ จับใหม่แล้ว มาจ้า เลขที่ออก0 0 3อย่าศูนย์อย่าศูนย์นี่ล่ะอย่าเพิ่งศูนย์ลูก
3
0 0 3 4
4
8
8
0 0 3 4 8จ้ะ อยู่ประจาอายุ
อ้า
ปรบมือ่
วคุณแม
เชิญด้านข้างเวทีเลยค่ะ
เสียใจนำผู้นั่งลุ้นอยู่ทางหน้า
แล้วโอกาสนี้ค่ะขออนุญาตเรียนเชิญคุณณัฐพงษ์ชาญอภิชัยกิจผู้จัดการฝ่ายการตลาดบริษัทเถ้าแก่น้อยฟู้ดแอนด์มาร์เก็ตติ้งจำกัดมหาชนได้ให้เกียรติขึ้นเวทีมอบรางวัลนะคะเสียงปรบมือต้อนรับหน่อยค่ะ แล้วก็น้องเด็กแดงของเรา นี่ เอาน้องนักเรียนเปลี่ยนคนนะคะคุณแม่คะคุณแม่ขึ้นหน่อยค่ะเดี๋ยวเมื่อกี้ถ่ายภาพไปแล้วเดี๋ยวซ้ำคนกันเดี๋ยวซ้ำคนกัน อันนี้รางวัลเงินสดใช่ไหมแม่ เงินสดเงินสดนะคะเดี๋ยวทุกท่านขยับขึ้นมาสัก9 2 9ขยับมานิดนึงโอเค เด็กแดงมาคุณพ่อขาคุณพ่ออยู่ข้างน้องนะคะมาด้วยกัน <laughs> คุณพี่อยู่ด้วยไหมคุณพี่อยู่ด้วยไหม ขยับไปนิดนึงโอเค ปรบมือยินดีกับรางวัลเงินสดด้วยค่ะ น้องเด็กแดงขยับมาหน่อยลูก ขยับเข้ามาใกล้ๆกันโอเค1 2 3เรียบร้อยแล้วยินดีกับแม่ๆด้วยนะคะ เดี๋ยวรับรางวัลด้านล่างเลยอีกหนึ่งรางวัลเดี๋ยวเชิญรางวัลเครื่องใช้ไฟฟ้ามารับรางวัลด้านบนเวทีนะคะ คุณณัฐพลยังอยู่กับเรามอบอีกหนึ่งรางวัลให้
ซะด้วย อาบน้ำหรือยังน้องเด็กแดง
เดี๋ยวรางวัลเครื่องใช้ไฟฟ้า เรียนเชิญรางวัลเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะมาเลย อ๋อยุงกัดน้องเด็กแดงจะตบยุงให้ ดีไม่หงายหลัง อ่ะขยับใกล้ๆกันนิดนึงเดี๋ยวเราถ่ายภาพใกล้ๆกันมาเลยค่ะอ่ะมองกล้องค่ะเด็กแดงขยับมาลูกอ่ะ1 2 3 เอาปรบมือยินดีด้วยค่ะ ในโอกาสนี้ขอขอบพระคุณคุณณัฐพงษ์ชาญอภิชัยกิจ ผู้จัดการฝ่ายการตลาดบริษัทเถ้าแก่น้อยฟู้ดแอนด์มาร์เก็ตติ้งจำกัดมหาชนนะคะ เอาล่ะวันนี้สนุกม่วนซิ่งการแต่รางวัลยังไม่หมด เดี๋ยวพี่เบนจับแจกให้ แต่ก่อนพี่เบนจะจับแจกนะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณน้องอุ๋งอิงสาวน้อยเพชรบ้านแพงของเราเป็นอย่างยิ่ง น้องอุ๋งอิงฝากผลงานสักนิดนึงค่ะ
ค่ะลาก็ขอฝากผลงานเพลง สาวสำหน่อยค่อยฮักเด้อจ้าเด้อเป็นผลงานเพลงก่อนล่ำก่อนแรกของหลาพ่อเต้ยเต้ยแล้วบ่เพลงนี้
พ่อให้เขาแก่มาแล้วเขาบ่เตย
โอ้คือเป็นจั่งซั้น
งานหน้าพ่อสิให้เขาเตยให้เด้อ
จังสีหูจังสีหาไม่เสียฟาดดากซะเนาะ
ตีพ่อทอจังไดพ่อกะฮักอีหลาที่สุดคือเก่าเอาฝากเพิ่นลูกฝากเพิ่น
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อขอบพระคุณทุกกำลังใจเลยกันแล้วกันนะคะ อย่าลืมไปให้กำลังใจหลาเด้อจ้าวันนี้ วงใหญ่เล่นอยู่ที่ยโสธรนะคะ
ตามกันไปได้เลยนะคะ
แม่นค่ะ
แล้วก็ขอบคุณทางด้านผู้จัดการเข็มนะคะลำแพงเต้ยเสด็จหน่วย2นะคะให้พ่อเต้ยเอาพ่อเต้ยว่าพ่อเข็ม
ครับ พี่
พี่เข็ม
ครับ
ขออนุญาตค่ะ ตามน้องตามน้องตาม
มันสิเอิ้นไปตัวทีบตัวแดนแล้วเถอะ
ขอโทษขอโทษได้ปะลา
เออครับ
ให้อภัยได้ปะลา
อภัยครับอภัย
อภัย พี่เข็มค่ะพี่เข็มฝากผลงานนิดนึงค่ะ
ครับ จังสีได้ไหมเนาะลูก
บ่จ้า
นะ
ไว้ เอาจังไดก็แล้วแต่
แล้วแต่
จังไดก็แล้วแต่ครับพี่น้องนะครับฝากในก็แล้วกันครับสำหรับรถแห่สาวน้อยหน่วยที่2ลำแพนเต้ยเสดิร์ดนะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงรถแห่หน่วยที่1และหน่วยที่2เขมกมลชัยครับผู้จัดการรถแห่หน่วยที่2มีการมีงานงานบุญงานบวชงานแต่งนะครับงานหยังก็แล้วแต่ต้องการรถไปเสพ2 ตลอดงานไปแห่พ่อฝากไว้ให้แล้วนะครับจ้างครับโทรไปจ้างหมายเลขโทรศัพท์0619393915
โอ้ยพ่อ
0619393915หรือว่าจิทักแชทไปหาเขมกมลชัยเพชรบ้านแพงโดยตรงก็ได้ครับ
ค่อยๆเว้าอ่ะ มันสิหอบ
พอว่าทีเดียวจังหายใจทีเดียวตัวลูกเอาขอบคุณครับ
นะ ลาจ้างเลยเด้พ่อ ลาจ้างแล้วค่าตัวพ่อบ่ต้องเอาดอก
โอ้ย
วันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านและขอบคุณทีมงานนะคะ
ขอบคุณค่ะ
น้องเอ๋น้องฟุกด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
น้องๆนักดนตรีด้วย เสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับน้องอุ๋งอิงสาวน้อยเพชรบ้านแพงของเราค่ะ
ขอบคุณค่ะ ไปละเด้อพ่อเด้อ
เดินทางปลอดภัยนะ
ไปน้ำกันลูกเดินทางปลอดภัยลูก
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณ MG แสนสวยครับ MC แสนสวย
ขอบคุณค่ะ MC จะเป็นแต่รถบ่ต้องขับเด้ออ่ะสาวน้อยพิตตี้เถ้าแก่น้อยของเรา
โอ้ย
เรามีคิวแจกอีกนิดนึงอ่ะโอเคบ่ต้องลูกบ่ต้องค่ะเชิญทีมงานสุดหล่อจากเถ้าแก่น้อยของเรานะคะ พี่อะไรนะคะ พี่ชื่อพี่อะไรนะ พี่แบงค์หล่อมากอ่ะทีมงานบอกหล่อมาก พี่แบงค์เดี๋ยวเราจะแจกรางวัล เดี๋ยวนะ เสื้อใครอยากได้เสื้ออยู่ด้วยกันก่อน 20 รางวัลมานะคะ อันนี้เมื่อสักครู่ เงินสดกับเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะคันนี้ อันนี้ไม่อยู่แล้ว มาค่ะ น้องแบมขออนุญาต 20 รางวัลเด้อเอาจ้วงมาแล้วมาแล้ว เสื้อตัวแรกตัวที่หนึ่งนะคะ 00922 ค่ะ ตัวที่สอง 00962 ตัวที่สาม 00379 ตัวที่สี่ 00376 ตัวที่ห้า 00053 ตัวที่หก 00374 ตัวที่เจ็ด 00363 ตัวที่แปด 00391 ตัวที่เก้า 00161 ตัวที่10 00253 ตัวที่11 00260 ตัวที่12 00030 ตัวที่13 00973 ตัวที่14 00355 ตัวที่15 00384อีก5ตัวค่ะ จบค่ะ
ไป
ตัวที่ 16 00102 ตัวที่ 17 00999 ตัวที่18 00986 ตัวที่ 19 00955 ตัวที่20 00416 ค่ะ
ต่อที่ยโสครับพี่น้องเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ ยโสนะครับทรงยีลา เดินทางแล้วครับเป็นรถเดินทางนะครับ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามนะครับ อาจจะลงคลิปบ่ครบครับพี่น้องประธานโทษประธานไทย2คลิปที่ช่วงแสดงนะครับ
ถัดไป สาหร่ายยกลัง 10 ลัง
เครื่อง นะครับโทรศัพท์ร้อนนะครับ
189
ถึง 8-9 นาทีตัดคลิปหายเลยครับ คลิปไม่มีอยู่ในเครื่องเลยบ่มีเลยนะครับทั้ง 2คลิป
ต่อโอเค
นะครับเล่นมาได้ช่วง
สาหร่ายลังที่ 1 00294 ลังที่ 2 00933 ลังที่ 3 00393 ลังที่ 4 00985 ลังที่ 5 00949 ลังที่ 6
คลิปสุดท้ายนี่ครับ อาจจะ บรรยากาศอาจจะบ่ครบอยู่ประมาณ 2คลิปช่วงแสดงคอนเสิร์ตของอีหล่านะครับก็พ่อเขมเพิ่นเนาะ ม่วนแห้งครับก็เลยได้ช่วงท้ายคลิปนี้มีอยู่ครับบรรยากาศพ่อลูก นะครับคู่หาพ่อลูกนี่ครับ คลิปนี้นะครับ ฝากพี่น้อง FC ไว้สำนี้นะครับเจอกันต่อที่งาน
00216 ลังที่ 7
ยโสธรนะครับพี่น้องครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ
00249 ลังที่ 8 00020 ลังที่ 9 00022 ลังที่ 10ละลินพันกัน
ทางช่องสอหนุ่มทะเบียน JO1 Official ครับ นะครับเจอกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ
0